มากันเลยครับวันนี้มาพร้อมกับการเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ Honda Civic Dimension นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับมาด้วยอาการหม้อน้ำแตกนะครับ หม้อน้ำแตกอาจจะเกิดได้ด้วยกันได้หลายสาเหตุนะครับหนึ่งอาจจะเป็นที่หม้อน้ำตันแรงดันมันสูงนะครับมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ความร้อนขึ้นสูงแล้วก็หม้อน้ำอาจจะตันได้นะครับ ตัวที่สองครับ ในระบบหม้อน้ำนะครับไม่ค่อยใช้ น้ำหล่อเย็นที่เป็นน้ำ ระบายความร้อนจริงๆนะครับอาจจะใช้เติมน้ำเปล่าพวกนี้ ก็มีผลกับการ ทำงานของระบบระบายความร้อนด้วยดังนั้นวันนี้ปัญหาเราก็คือการถอดหม้อน้ำนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่เนื่องจากมันแตกดูด้านบนนะครับที่มันเป็นพลาสติกนะครับ การถอดหม้อน้ำนะครับตัวนี้จะต้องถอดท่อน้ำมัน เกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับนี่ครับรอยแตกใหญ่เลยครับนี่ครับแตกจริงๆครับมันร้อนจริงๆมันถึงแตกครับปกติมันจะไม่แตกนะครับ ส่วนมากจะเป็นการรั่วที่ตะเข็บซะส่วนใหญ่ดังนั้นหม้อน้ำนี้ยังดีอยู่ครับแต่อาจจะ เกิดปัญหาความร้อนขึ้นสูงแรงดันสูงเลยทำให้เกิดการแตกดูภายในครับดูน้ำ ที่อยู่ภายในครับดำปีเลยครับนี่ เห็นไหมครับถ้าดำแบบนี้เกิดจากสนิมคราบสนิมที่อยู่ภายในรถยนต์ดังนั้นจำเป็นจะต้องอัดน้ำเข้าไปล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดเพื่อให้คราบเหล่านี้ออกไปครับเราเทให้ดูอย่างนี้เลยดำไม่ดำดูกันเลยครับ ปกติน้ำที่มันมีสีนะครับมันจะไม่เป็นอย่างนี้เนาะ นี่ครับคราบดำๆแบบนี้ครับไหลเปื้อยเลยไม่เคยเจอน้ำแบบนี้เลยครับนี่ครับ น้อยคันนักที่จะเจอนะครับไม่งั้นก็เหลืองไปเลยแต่คันนี้ออกเป็นคราบดำๆอ่าทีนี้เมื่อเรา วิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเราก็สั่งหม้อน้ำขึ้นมาใหม่ครับหม้อน้ำดีคุณภาพนะครับ ตัวนี้มาเลยหนึ่งตัวนะครับ อ่ามาแบบนี้ครับแพ็คสุญญากาศมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่าเวลาวางนะครับอยากให้วางบนบนกล่องของเขาเนาะเพราะป้องกันไม่ให้เกิดการรั่วซึม อ่าเวลาที่จะประกอบเข้าไปฝากนะครับขันไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับอย่าไปเชื่อใจบริษัทมากมายเนาะ ขันไอ้ท่อน้ำมันเกียร์เนี่ยให้มันแน่นซ้ำอีกทีหนึ่งเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับอย่าปล่อยไว้นะเดี๋ยวมันรั่วนะครับเผื่อบางที เขาอาจจะคลายไว้หลวมเพื่อให้มีการปรับทิศทางนะครับให้เราขันให้มันเสร็จด้วยนะครับ จากนั้นก็ทำการประกอบเข้าไปนะครับตัวนี้รุ่น Dimension ตัวนี้มันไม่สามารถที่จะถอดคานหน้าได้นะครับเราการถอดก็ถอดเฉพาะพัดลมแยกออกแล้วก็ขยับในส่วนของแผงคอยร้อน ระบบปรับอากาศและก็คลายในส่วนของหม้อน้ำให้ขยับได้เล็กน้อยก็สามารถประกอบได้แล้วนะครับตัวนี้ไม่ยากนะครับ เมื่อประกอบเสร็จนะครับก็จะเป็นรูปทรงอย่างนี้ก็ใส่ท่อทางใส่ท่อน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับนะครับเราก็จะมาประกอบท่อทางของ หม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของวาล์วน้ำเราเช็ควาล์วน้ำด้วยนะครับ ว่าวาล์วน้ำทำงานไหมนะครับ ต้องเช็คตรงส่วนนี้ตัวสำคัญเลยนะครับ เมื่อประกอบเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ในส่วนของท่อน้ำแล้วก็ใส่ในส่วนของพัดลมให้ก็ไม่ยากอะไรนะครับ ตำแหน่งทิศทางให้ถูกต้อง เมื่อได้ถอดแล้วควรเปลี่ยนท่อน้ำด้วยนะครับ ท่อน้ำแล้วก็ใส่เหล็กรัดนะครับ ทางร้านเราใส่เหล็กรัดเลยนะครับ เพื่อป้องกันปัญหา จากนั้นก็ทำการเติมน้ำไล่น้ำให้เรียบร้อยไล่ฟองอากาศให้เรียบร้อยนะครับ
ไล่อีกนาน
เมื่อไล่เสร็จเรียบร้อยก็ทำการตรวจเช็คระดับน้ำมันเกียร์นะครับ
เปิดแล้ว บ่เปิดง่ายเด้อแปดสิบสององศามันเปิด
เพราะการถอดมีผลครับ
ผมตั้งใหม่แล้ว